ค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็พาน้องขวัญนะคะ มาหาน้องบุญคลองนะคะ ดูวิ่งเลยนะคะ ตื่นเต้นนะคะที่จะได้มาเจอน้องนะคะ น้องขวัญตื่นเต้นนะคะ จะได้มาเจอน้องบุญคลองนะคะแม่แม่ขา วันนี้พ่อควานพาน้องขวัญมาหาน้องนะคะ น้องบุญคลองนะคะ เป็นน้องของขวัญนะคะ พ่อเดียวกันนะคะ แต่คนละแม่นะคะ แม่แม่ขาตื่นเต้นเลยนะคะ ดูสิคะ ตื่นตื่นเต้นนะคะ น้องขวัญตื่นเต้นนะคะ โอ้กวักแม่แม่ เอฟ ซี แล้วนั่น ตื่นเต้นนะคะ นางตื่นเต้นนะคะ แม่แม่ขา ลมก็มาด้วยนะคะ จะให้เอาน้องขวัญไปหาน้อง อนุยไพ่ควับ นี่นะคะ น้องขวัญก็จะได้มาเจอน้องแล้วนะคะ ดูน้องบุญคลองสิคะ ตื่นเต้นนะคะ น้องบุญคลองนะคะ ผู้อนุลูกในจูแปะคลอง <laughs> พี่สาวกลัวน้องชายนะคะ ไม่กล้าไม่กล้าเข้าน้องชายนะคะ พ่อจากกันมาห้าหกปีแล้วนะคะ นี่คลอง ไปหาพี่ไปหาน้องหน่อยแล้วลูก หนูลูกกันจูแปะยังมา นี่นะคะ มองว่าว่าเนี่ยมัว นี่นะคะเออบุญคลองมาให้ให้พี่พัทักน้องพี่กับน้องจะทักทายกันแล้วนะคะแม่แม่ขาพี่กับน้องทักทายกันแล้วนะคะ ทักทายกันแล้วนะคะโอ้ความผูกพัน น้องกับพี่นะคะโอ้ดีพี่พี่มาหาน้องแล้วนะคะโอ้ตื้นตันใจจังเลยนะคะโอ้ดูน้องคลองสิคะ จับพี่นะคะ จับพี่นะคะโอ้คลองโอ้โอ้พี่กลัวพี่กลัวน้องนะคะโอ้ดูสิคะ ดูสิคะพี่ พี่ขวัญถอยนะคะโอ้น้องคลองก็โอ้ พี่ขวัญขยับเข้ามาอีกสิพี่ขวัญขยับมาเข้ามาอีกสิก็ว่าโอ้เนื้อเนื้อ นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ขานี่ค่ะ พาน้องขวัญมาหาน้องบุญคลองนะคะ น้องน้องบุญคลองก็ <laughs> น้องบุญคลองก็ดีใจนะคะแต่พี่ไม่กล้าเข้าใกล้น้องนะคะนานๆเจอกันทีนะคะ
มันจะก็เตียนต้องคล้อง
ความผูกพันพี่กับน้องนะคะแม่แม่ขา ดูน้องบุญคลองสิคะ
ติดมาเพลงละไว้ได้ไหมเลยแล้วไอ้
น้องขวัญไม่หันหน้าเข้าหาน้องเลยลูก เห็นเห็นเห็นน้องชายงายาวแล้วก็กลัวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะคนละปีนะคะแม่แม่ขา น้องขวัญปีบุญคลองปีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ น้องขวัญก็เป็นช้างตกงานนะคะบุญคลองอยู่ในโครงการคดอาณาจักรนะคะ น้องขวัญก็ตกงานมาจากพัทยานะคะเกือบสองปีแล้วนะคะแม่แม่ขา ดูบุญคลองสิคะ อยากดมพี่นะคะ แต่พี่กลัวนะคะงางาพง <laughs> ดูสิคะ ขวัญ มาหาน้องสิลูก นี่นะคะ ดูสิคะ ดูดูน้องบุญคลองนะคะแม่แม่ขาดูสิจับดูน้องนะคะน้องคลองนะคะจับน้องจับพี่แล้วจับอีกนะคะแต่พี่ <laughs> พี่ถอยนะคะ นี่นะคะ อืม <laughs> พี่สาวกลัวน้องนะคะแม่แม่ขาดูบุญคลองสิคะทำท่านะคะ ขวัญมาหาน้องคลองก่อนลูกมาหาน้องบุญคลองก่อนเร็ว <laughs> ติดควานเกินนะคะติดพ่อควานเกินนะคะ น้องขวัญนะคะ ดูดูบุญคลองสิคะ ดูบุญคลองสิคะ
ชื่อสิงครับ สิงแสนดีครับ เพื่อเพื่อเดี๋ยวไงติดเพลง
นี่
สวัสดีครับฝากช่องน้องขวัญ Family ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดตะไคร้ให้ด้วยนะ
ดูดูน้องขวัญมาอยู่เฉยนะคะแม่แม่ขาดูน้องขวัญมาอยู่เฉยๆนะคะ
ไอ้เมื่อกี้เลย
นี่นะคะ นี่พาน้องขวัญมาหาน้องบุญคลองนะคะแม่แม่ขา
นี่พาพี่ขวัญมาเยี่ยมน้องคลองนะครับ
ดูน้องบุญคลองสิคะอยู่ไม่เฉยนะคะแม่ป้าโยกไปโยกมานะคะดูน้องบุญคลองนะคะ นักปลาเป้านะคะ นี่น้องบุญคลองนะคะน้องปลาเป้าแม่นมากเลยนะคะ นั่นก็คุณปู่คุณตา เงินนะคะนั่น ตาทวดเงินนะคะ นี่น้องขวัญนะ <laughs> ยังไงก็ฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ น้องขวัญไม่แวะมาหาน้องบุญคลองเหรอลูก
ครับไม่เคยคร ดีใจครับ ว่าจะพามาหลายวันแล้วครับยังไม่มีเวลาครับ มันติดงานอยู่ครับ
ดูน้องบุญครองสิคะดูน้องขวัญสิคะ
ที่ฝันมาหาน้องคลองครับ
พ่อควานอยู่ใต้ท้องเลยนะคะมาให้พ่อควานไปทางไหนเลยนะคะ
น้องคองรู้จักลูกสาวไหมคะ
ก็ไม่รู้เลยครับยังไม่รู้ครับยังไม่เอามาบ่อยๆถึงจะรู้จักครับ
นี่ เพราะว่าจากกันมาห้าหกปีหกปีแล้วนะคะ
เต้นให้น้องชายนะคะ
จากกันนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งหกท่านนะคะ สวัสดี
ขวัญไปหาหาน้องบุญครองสิลูกให้น้องบุญครองจับหน่อยเร็ว
หันหน้าพาน้องหน่อยเลยน้องขวัญ
ไอ้โกนังโนโตมากลองสว่าซอยไอ้มันอี อาจคือโกนังโนดุน
ดูพ่อควานนั่งน่าสงสารมากเลยนะคะ เดินมาจากจากไหนพ่อควาน
ดูดูน้องขวัญไม่อยู่เฉยเหมือนกันนะแม่
จากวัดป่าเจียงครับ
ป่าเชียงเหรอคะ
คะ
คร
เหนื่อยไหมั
ดู
บ
คะ
ดูคลองนะคะทำท่าเหมือนจะ
น้องขวัญมาอยู่วัดป่าเจียงครับ
เหนื่อยไหมคะเดินมา
ดูดู
เหนื่อยอยู่ครับ เหนื่อยมากเลยครับ
ได้กินน้ำยังพ่อควาน
ยังเลยครับ กินน้ำมายังลูกควักหน่อยเร็วบนสูงควักหน่อยควักควักแม่แม่หน่อยเร็วบนสูงบนควักเร็วควัก
บอกแม่แม่หน่อยเร็วลูกเร็ว
บนสูงบนควักเร็วบนสูงควักเร็ว ควักหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามควักหน่อยเร็วเสียงด้วย
คลองไม่อยู่เฉยนะคะแม่แม่ขาดูคลองสิคะ
เสียงด้วยค่ะ
เสียงด้วยเร็ว
สวัสดี
โอ
เสียง
ค่ะ
้
นี่สวัสดีแล้วนะคะ
จ้า
น้องขวัญสวัสดีแล้วค่ะ
อันเพลงโกแน่โกเบื่อเบื่อไปล็อกเพลงเนี่ย
ดูดูแม่ไพลินนะคะแม่ไพลินแม่บุญคลองนะคะ
ติดติดพ่อนะคะ
ดูน้องบุญคลองนะคะ
อ๋อโลหะมุไปเจียปุ่มแน่กันนะสิไหม
แม่มีนาไปทำงานแล้วหรือยังคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะ สวัสดี
น้องขวัญก็ไม่ยอมหันหน้าไปทางไหนเลยนะคะแม่แม่ขาอยู่กับแม่ อยู่กับพ่อควานนะคะ
จับมือกันแล้วนะคะทักทายกันยามเย็นนะคะแม่กับลูกนะคะ
อยู่กับพ่อควานนะคะ ดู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 บุญคลองกับแม่นะคะ
นี่นะคะแม่กับลูกค่ะ
จับงวงกันนะคะ ทักทายกันนะน้องขวัญหันหน้าไปหาน้องชายหน่อยวะเร็ว
เยอะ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 
ไปหาน้องบุญคลองหน่อยเร็วแป๊บหนึ่งเร็วเร็วเร็ว
ไปพ่อควานหันหน้าไปนู่น
เร็วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เร็ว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 
ผลไม้ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะกล้วยหวานๆนะคะ
ไอตัวงะคลอง
น้องปุ๊กเห็นป้าไหมคะ
เออโอ้ยมาจะว่านะพี่คง เอ็นคนนี้
ยังไงก็ฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะแม่แม่ขานุฟ้าหันมาปล่อยจู้ซะแน่เจ้าปิดไว้
น้องขวัญเป็นช้างตกงานนะคะ
อ่านู่นแม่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 ลูกอ่า
อืมนะคะ
ไปแม่
ควักหน่อยแล้วบนสูง
วักเล่ๆลูกสวัสดีค่ะทั้งห้าท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งห้าท่านนะคะ
ควักแล้วควักบนสูงควักแล้ว ควักแล้วหน่อยกลับหน่อยเร็วควักเร็วควัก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 เต้น
กวักเร็วกวักเร็วเอาเต้นด้วยวะเต้นด้วย
เต้นเลยลูก
ด้วยเร็ว อ่าขาด้วยเร็ว ขาขาขาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
บอกว่าพ่อควานต้องเต้นด้วยกับช้างนะคะ
เต้นไม่เป็นครับ
เต้นไม่เป็นก็ต้องเต้นนะคะ
เต้นมวยยกขามวยสูง
ช้างยังเต้นได้พ่อควานต้องได้
น้องขวัญ น้องขวัญทำท่าขี้เกียจนะนี่น้องขวัญ
สูงแล้วสูงอ่ะยกขาหนึ่งสองสาม
น้องขวัญขี้เกียจแล้วนะคะแม่แม่ขา
อ่ากจับใจกันกินเนาะ
ดูน้องขวัญทำท่าขี้เกียจแล้วนะคะ
ไม่ได้นะคะไม่มีเพลงเต้นจะอะไรวันนี้ลง
อ่า ให้ก็ฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะแม่แม่ขาช่วยกดไลค์กดติดตามช่องพังน้องขวัญด้วยนะคะ
ทีนี้เรือแซงมาอีกโกจาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีน้องคลองทำไมไม่ไม่
สวัสดีใส่เนี่ยทักทายกับน้องคลองอีกเร็ว เร็วทักทายใส่หน่อยเร็ว เร็ว
สวัสดีค่ะพี่หน่อยเร็ว
สวัสดีวัดวัดวัดดีก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีใส่ ใส่ใส่น้าไพลินด้วยลูกสวัสดีใส่ไพลินด้วยสวัสดีจ้านี่นะคะแม่แม่ขา เนี่ยจับจับมือกับน้องชายหน่อยแล้วขวัญจับมือกับน้องชายหน่อยเร็ว
วักเว้ย
เร็ว ขอบคุณนะคะแม่แม่ขาช่วยกดไลค์กดติดตามช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ นี่นะคะน้องขวัญกลัวพี่ชายนะคะ กลัวโอ้กลัวน้องชายนะคะพูดผิดนะคะ <laughs> ตื่นเต้นนะคะ ให้เขาจบ ให้เขาจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะแม่แม่ขาช่วยกดไลค์กดติดตามช่องน้องขวัญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะเร็วเสียงด้วย